นี่เขาจะเปลี่ยนสีไวมากแล้วสีสวยมาก แพรจะแตะไปแบบนี้ก่อนนะ แล้วแพรจะใช้แปรงนะคะในการ blend นะขอเช็ดกัน สวัสดีนะคะทุกคนวันนี้มาหน้าป่วยนิดนึงนะคะ ที่มาหน้าป่วยแบบนี้เพราะว่าวันนี้จะมารีวิวเป็นตัวนี้เลยค่ะ Beautilab Blood Rouge Jelly Blush ค่ะแพ็กเกจหน้าตาของน้องเขาก็เป็นแบบนี้เลยนะคะ แพรใช้ไปแล้วประมาณ 2-3 ครั้งนะคะ บอกเลยว่าสีสวยมาก รอเขาเซ็ตตัวแป๊บหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นแบบละมุนละมุนแดงๆชมพูชมพูนิดหน่อยนะ สีค่อนข้างสวยเลยนะคะ นี่เขาจะเปลี่ยนสีไวมากแล้วสีสวยมาก เขาบอกว่ามันเป็นบลัชออนนะคะ ทาบริเวณแก้ม แต่แพรคิดว่าสามารถทาได้ทั้งตาแก้มปากนะคะ แพรเคยใช้แล้วแล้วมันรู้สึกว่าเออสีมันสวย แพรจะแตะไปแบบนี้ก่อนนะ แล้วแพรจะใช้แปรงนะคะในการ blend นะขอเช็ดกัน มันจะสวยแล้วก็ละมุนกว่านะ และมาในส่วนของการลงเปลือกตานะคะ แพรจะใช้นิ้วแตะหนึ่งครั้งแค่นี้ก็ลงไปเลย ลงเบาๆอย่างนี้แตะๆไปก่อน ทุกคนเป็นไงแบบตลับเดียวเรียบร้อยเลยปะเอาอยู่เลยทั้งตาแก้มปากนะคะ แล้วสีออกมาสวยด้วยนะ คลิปนี้ก็จะเป็นรีวิวของเจ้า Beautilab Vampire Blush นั่นเองนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นตัวอะไรเนี่ย ก็เดี๋ยวมาลองดูกันนะคะทุกคน เดี๋ยววันนี้พาไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย